สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับช่องนี้ที่มีแต่รถสวยๆครับ วันนี้มาเจอ รถสวยๆอีกหนึ่งคันแล้วครับเป็นรถหายากๆมากครับรุ่นนี้ในไทยเรานะครับ คันนี้จะเป็นเจ้า VOLVO FMX ครับนี่ครับ คันนี้เป็นรถขนวัวนะครับเนี่ยรถขนวัวยาวเฟ้ยเลยครับแล้วทีมงานที่เราคุ้นเคยครับ ทีมงานทับทิมฟาร์มครับทีมนี้มีแต่รถโหดๆสุดๆแรงๆทั้งนั้นเลยครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนึงครับ ระดับความแรงนี่ระดับต้นๆเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ระดับความหายากนี่ผม ให้9เต็ม10เลยครับ เผลอๆจะเป็น10เต็ม10เลยนะครับเนี่ยคันนี้ นี่ครับโอ้โห เรา ไม่ค่อยได้เจอกันเลยครับผมมาเห็นบ่อยครับเห็นบ่อยเห็นเขาวิ่งบ่อยแต่ว่าไม่ค่อยได้จอดนะครับคันนี้ก็พอจอดแล้วเราก็ต้องรีบมารีวิวเลยครับเนี่ย นี่ครับโอ้โหเจ้า FMX ของเรา นะครับ สวยงามมากๆสวยงามมากๆ นี่ครับเจ้า VOLVO FMX ของเรานะครับโอ้ คันนี้มากระโทนสีขาวครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปเจาะดูกันเลยครับว่าเจ้า FMX ของเราเนี่ย มันมีความพิเศษกับตัว จากต่างจากตัว Volvo FM ยังไงบ้างนะครับนี่ครับ FMX ก็จะเป็นรุ่นที่เขาใช้งานหนักครับ งานหนักประเภทพวกรถดงรถดำอะไรประมาณนี้แหละครับเนี่ยครับ นะครับ ด้านหน้าเขากันชนด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบ heavy off road นิดๆนะครับเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับกันชนหน้าเขาไฟหน้าก็จะไม่เหมือนกับตัวเจ้า FM นะครับ นี่ครับไฟหน้าจะเป็นตรงนี้นะครับไฟหน้าเป็น แบบนี้นะครับไฟ3ดวงแบบนี้เลยนะครับแล้วด้านล่าง ตัวกันชนด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ กันชนด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับนี่มีไฟ ตัดหมอกตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเหมือนพวกรถ ปิกอัพที่แต่งเป็นรถออฟโรดนะครับก็เป็นด้านหน้าสไตล์นี้เลยนะครับนี่ นะครับแล้วด้านล่างพี่เขาก็ใส่แป๊บราวเหล็กมาด้วยนะครับ ราวเหล็กมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไฟหน้าเขาตรงนี้เป็นกันชนเหล็กนะครับเนี่ยตรงนี้สีดำๆนี่เป็นกันชนเหล็กนะครับ กันชนเหล็กเลยนะครับ แล้วนี่ก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็นหน้ากระจังเขา นี่ครับว่าโลโก้ Volvo นะครับ แล้วก็นี่ครับ รุ่นของเขาก็คือ FMX นะครับ FMX นี่เราถอยไปดู ให้เพื่อนๆได้ดูด้านหน้ามุมเต็มๆกันหน่อยครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้ครับ ตัวด้านล่างก็ความสูงจากพื้นก็จะเป็นแบบนี้ครับสูงมากๆนะครับ นี่สูงมากๆเอาไว้ลุยเอาไว้ขึ้นนงขึ้นเนินนี่สบายเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ ไฟหน้ามีคำเขียนว่าคำว่า Volvo ด้วยครับเนี่ยตัวเล็กๆนะครับ คันนี้เป็น FMX รุ่น Euro T นะครับนี่ Euro T นะครับ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้วยนะครับนี่เป็นดิสเบรกด้วยนะครับ แล้วก็มากับความแรงระดับ400แรงม้าครับ400แรงม้า นะครับ แล้วก็นี่สติกเกอร์ทีมงานครับทีมงานของทับทิมฟาร์มนะครับในตัว ช่องที่ดูดอากาศเข้าเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดคิ้วกันศาสตร์ของรุ่นนี้เลยนะครับเนี่ย เป็นคิ้วกันศาสตร์เฉพาะรุ่นเลยนะครับเพราะว่าต้องเว้า หลบไอตัวที่เป็นกระจกมองข้างทรงนี้ครับ กระจกมองข้างเขาจะเป็นทรงนี้นะครับเนี่ย เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ความที่เอาไว้ลุยโดยเฉพาะครับ ไม่ต้องป้องกันอะไรมากครับแต่ว่าแบบดิบๆเถื่อนๆกันเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ตรงขากระจกก็จะมี ป้ายเขียนว่า FMX ด้วยนะครับนี่ FMX ด้วย นะครับ นี่ล้อถัดมาก็จะเป็นดิสเบรกมาไงครับคันนี้เป็น12ล้อนะครับเนี่ย12ล้อ นะครับ12ล้อ ตอนนี้ก็บรรทุก พี่น้องวัวมาครับเต็มเลยครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นล้อหลังเขา ล้อหลังครับนี่ครับแบบนี้ล้อหลังเป็นแบบนี้นะครับโอ้แล้วความยาวยาวมากๆครับยาวมากๆเลย นะครับในไฟท้ายเขา ก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ โอ้ยาวมากครับยาวมาก นี่ครับ นี่ทรงด้านข้าง ก็เป็นแบบนี้เลยครับ โอ้ หล่อจัด ดุจัดดิบจัดเลยครับตัวนี้ นี่เราเจอพี่คนขับก็แล้วครับ มาจากไหนครับเนี่ยวันนี้
101ครับ
101เลยนะโอ้โห นี่เพิ่งมาถึงนี่อัดมาเต็มที่เลย พี่อะไรครับเนี่ย
แจ็คครับ
พี่แจ็คนะรบกวนพี่แจ็คนิดนึงเนาะรถสวยๆเอาไว้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ คันนี้เป็น ดิสเบรกทุกล้อเนี่ย ดิสเบรกล้อหน้าใช่ไหม ล้อหลังดิสเบรกทุกล้อเลยโอ้โหดิสเบรกทุกล้อครับ อันนี้เป็น หม้อพักท่อไอเสียนะครับนี่เป็นแบบนี้แล้วก็ ล้อหน้าก็เป็น12ล้อเป็นดิสเบรกทุกล้อด้วยนะครับนี่ แล้วก็นี่ใส่ วงล้อที่เป็นล้อน้ำหนักเบาด้วยนะครับนี่ครับเป็นวงล้อน้ำหนักเบาด้วย มีวงแหวนแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ย นี่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปอีกหนึ่งคันเลยครับของประเทศไทยเรา นะครับนี่ ถังน้ำมันใหญ่มากๆนี่ครับช่วงล่างเขานี่แบบนี้เลยครับโอ้โห ระบบถุงลมด้วยถุงลมด้วยนะคันนี้ถุงลมด้วยนะครับ ถุงลมด้วยนะครับนี่โอ้โห แล้วนี่ครับ นี่ครับถุงลมครับถุงลม ให้เพื่อนเห็นกันเลยถุงลมเห็นไหมครับถุงลมแล้วก็ดิสเบรกทุกล้อครับมา สุด จริงๆ นะครับช่วงคานชุดทรงกระสีนี่ใหญ่มากๆครับใหญ่มากๆ โอ้ สวยมากสวยมากสวยมาก นะครับนี่ถ้าล้างใหม่ๆได้แว็บเลยนะครับเนี่ย เปิดให้ดูภายในซะหน่อยดิ นี่ครับ ผมแยกขึ้นไปแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวไปรบกวนพี่เขา
รถ10 กว่าปีแล้วครับ
รถ10 กว่าปีแล้วนี่ครับนี่ครับ หน้าปงหน้าปัดของเจ้า FMX จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านบนหลังคา ในห้องหัวเก๋งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ รถ10 กว่าปีแล้วนะครับเนี่ยรถ10 กว่าปีแล้วนะครับแต่ว่าความแรงนี่ยังไม่เคย ห่างหายไปไหนเลยครับตัวนี้เป็นรถพิเศษด้วยนะครับพิเศษด้วยนี่ครับเพจความแรงของเขา นี่ครับFMX ตัวนี้ สุดมากๆเหยียบได้สุดๆเลยเนี่ยคันนี้ สบายๆเลยนะ ไปแล้วครับ รถวัวทีมงานทับทิมฟาร์มครับ VOLVO FMX ของเรา นี่ครับ อย่างสวยอย่างหล่ออย่างโหดครับคันนี้ดิบๆมากๆครับ ถึงจะเป็นรถเก่าแล้วแต่ว่าคันนี้ Volvo 12 ล้อคันนี้นี่สุดจริงๆครับคันนี้ นี่ครับฝาก Volvo 12 ล้อ ที่เป็นรถขนวัวนะครับไว้อีกหนึ่งคันนะครับทีมงานนี้รถสุดทุกคันครับทีมงานทับทิมฟาร์ม นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้มารีวิวรถสวยๆให้ท่านชมอีกนะครับครับวันนี้สวัสดีครับ